ที โอ ที ไอ พี ที วี บริการรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ ที โอ ที เปลี่ยนทีวีธรรมดาให้กลายเป็นสมาร์ททีวีหรือมินิ พี ซี รวมช่องรายการชั้นนำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง พร้อม Time Shift โปรแกรม รับชมย้อนหลังได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สะดวกด้วย สาม ช่องทางการรับชม และบริการเช่าภาพยนตร์ตามสั่ง ค่าบริการเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สนใจโทรเลย ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 หนึ่ง
สวัสดีครับ Thai-Angler ดอท ที วี ทีวีของนักตกปลาไทยนะครับ ตอนนี้ผมมิสเตอร์บิ๊กเมาส์ก็มาในช่วงของ Angler Tour นะครับ ก็นึกถึงบ่อบ่อหนึ่งที่อยากจะพาไปเที่ยว แล้วก็บ่อบ่อนี้นะครับ ได้ชื่อว่าเป็นบ่อครูของนักตกปลาด้วยเหยื่อปลอมหลายหลายคนนะครับ มาหรือก็บ่อย ตกที่นี่หรือก็ตั้งแต่ยังเริ่มต้นนะครับ แต่ก็แหมไม่เคยแนะนำที่นี่สักที ที่นี่เลยครับ บ่อหนุ่ม บางปะกงครับ
นี่ประมาณสักสองโลกว่าๆได้ครับ
เฮ้ยแอะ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  หนีอยู่นี่แล้วมันนี่แล้วมันนี่แล้ว สิบแน่นอน หลักสิบแน่นอน บิ๊กสิบแล้ว
อ่ะ
เออ
งั้นนะต่อช่วยพูดถึงบ่อหนุ่มหน่อยสิ
บ่อหนุ่มเหรอครับผมมา ตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วที่ผมหยุดตกปลาไปนะ
อืม อืม
สิบสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
กลับมามันยังไงยังมันอย่างนั้น
คุณภาพเหมือนเดิม
คุณภาพเหมือนเดิม
อือหือ
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แล้วตอนนี้การตกปลาที่บ่อหนุ่มสนุกมากขึ้นเพราะ
ครับ อืม
หันมาใช้อุปกรณ์อุลตราไลท์สายเล็กลง
เล็กลง อืม
มันให้โอกาสปลา
ครับ
และเพิ่มความภูมิใจด้วย
อือหือ
สุดยอดครับพี่บิ๊ก
โอ้โห วันนี้
เมื่อกี้ผมใช้เทคนิคพี่บิ๊กนะ
Live and for
Lift and Floor ถูกต้องของของของโปร
อืม โอกุโบ
แล้วก็ช่วง lead
อืม
ช่วง lead เนี่ยผมใส่เป็นท่อ
ท่อ ใช่ save ไปเยอะนะ
อืม
แล้วโดยเฉพาะเห็นช่วงนี้สนใจเรื่องสายเล็ก
ถูกต้องครับพี่ ใช่
เบาไปเยอะเลยใช่ไหม
โอ้ยพี่ปวดแขน <laughs> ปวดแขน
โอเค
ยังปวดแขนอยู่เลย
โอ้หมดแรงแล้ว
กีฬา เครื่องบินมันบินได้อะ เบาๆก็ได้คุณเลย สงสารมันมั่งเลย เดินไปเดินไปเดี๋ยวเข้ารหัสของนู้นน่ะ
เอาไวรัสไม่อยู่
ให้เดินไปฝั่งนู้นไม่ยอมไป นี่จริงนั่นแหละกันเน่าที่หาย นี้ตรงนี้
ตัวแค่เนี้ย
อ่ะนี่ก็อยู่กับพี่ไพฑูรย์
ครับผม
มาประจำ
ครับ
เห็นบอกว่าว่างก็มาเลย
ว่างว่างเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นนะครับ
ว่างเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นอยู่ที่ไหนครับ
เอ่อผมพักอยู่ตรงสวนหลวงรัชเก้าครับ
ไม่ใช่ใกล้เลยนะ
ครับ
โอ้โหอย่างนี้ มีอะไรที่ประทับใจแบบไม่รู้ลืมเลยเกี่ยวกับที่นี่
ก็ที่นี่บรรยากาศดีครับ แล้วก็อาหารก็อร่อยถูก
อืม
แล้วก็เรื่องปลานี่ถ้ามาไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวัง
ไซส์นี่ ถ้าอยากเล่นปลาใหญ่เจ็ดแปดโลมีถึงสิบโลครับ
ถึงสิบก็มี
ไปดูหน้าเฟซผมได้ครับ ชื่อไพฑูรย์หล่อจันทร์น้าแบ็กอะครับ
อ่า
ขึ้นหน้าวอลไว้อยู่ครับ
นะแบ็ค อ่าไพฑูรย์ดอกจัน
เหล่าจันทร์ครับ
ไพฑูรย์เหล่าจันเปิด Facebook กดหาไพฑูรย์เหล่าจันเห็นเลยว่าเขามีตัวขนาดไหนนะ
ถึงสิบโล แต่ตัวนั้นที่ผมได้มารู้สึกจะแปดโลกว่าครับ
ถึงสิบ อืมเอานี้มีตัวไหนที่ไม่รู้ลืมเลยไหม
มีก็มีปรากฏ
ปรากฏ
แต่เอาขึ้นไม่ได้มันใหญ่อะ ขาด
<laughs> ไม่เป็นไร
สามรอบ
จำได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สู้ยังไงยังไงเอาวันนี้โดนไปกี่ตัวแล้ว
ก็วันนี้ก็โดนไปห้าหกตัวครับ
โอ้โหนี่เห็นว่า
แต่ถ้าหลุดเยอะครับ
อืมแต่วัน
เพราะผมใช้หัวจิกตัวเล็ก
วันนี้สนองดีนะ
ครับ
อ้าวขอบคุณมาก
ครับ
หวังว่าคงได้เจอกันที่นี่บ่อยๆ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ออกไหม
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เรียบร้อยเข้าไปแล้ว เรียบร้อย
ออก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 แล้ว สายยังไม่หยุดก็ออก
เรียบร้อยเข้าแล้ว
แข็งไหม ไม่ขาดหรอกเชือกใช่ไหมเชือกไม่ขาด ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วกลับมาแล้ว
ออก
ตามไปเนี่ยมันเข้าไปอีก
ออกแล้ว ตัวนิดเดียวแต่ว่าโห
ตรงนี้ตรงนี้
สู้ใจขาดเลย เออไซส์นี้น่าจะประมาณสัก น่าจะเออโลครึ่งได้ครับ บ่อหนุ่มห้าสุดยอด
ครับ พอพูดถึงบ่อหนุ่มบางปะกงเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ่อตกปลากระพงที่ปลานี่สนองเหยื่อในหลากหลายรูปแบบจริงๆ แล้วก็ เอ่อเป็นบ่อที่ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยนะครับ ได้มา ได้รู้จักรสชาติของการตกปลาด้วยเหยื่อปลอมครั้งแรก จะเดิน action อะไรจะใช้ เหยื่ออะไรจะยังไงเนี่ยบ่อนี้เนี่ยหลายหลายคนนี่มา ได้รับประสบการณ์ครั้งแรกจากตรงนี้นะครับ อย่างวันนี้นี่ก็เพื่อนๆหลายคนก็ได้ปลากันไปเยอะครับ เป็นวันที่ปลากัดดี มากๆวันหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามีโอกาสจะมาลองตกปลาด้วยเหยื่อปลอมดูบ่อหนุ่มบางปะกงครับ ใกล้กรุงเทพแค่นี้ ถ้ามาโดยถนนบางนาตราดเนี่ย ก็แถวแถวหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบสี่ต่อ สี่สิบห้า นะครับ ถ้าออกมาจากกรุงเทพมุ่งหน้าชลบุรีสังเกตทางขวามือนะครับ จะมีศูนย์รถยนต์อีซูซุนะครับ ตรงซอยข้างๆศูนย์รถอีซูซุนั่นแหละเข้ามาในซอยนั้นนะครับ มาเรื่อยๆตามทางเดี๋ยวจะมาเจอบ่อหนุ่มบางปะกงนะครับ ก็ที่นี่สนนราคาค่าบริการนะครับ คันละ สองร้อย บาท นะครับ ก็สามารถมาสนุกกับที่นี่ได้นะครับ มีทั้งอาหารอร่อยนะครับ บริการดีๆเพียบพร้อมครับ สำหรับวันนี้ Angler Tour นะครับ กับบ่อหนุ่มบางปะกงนะครับ ของเรานี่ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณพี่ๆสปอนเซอร์ใจดีนะครับ ที่ดูแลเรา Thai-Angler ดอท ที วี เสมอมา สำหรับตอนนี้ ผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ จะตกปลาต่อ สวัสดีครับ